สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ Coral Island นะครับใน อี พี ที่สิบสี่ แล้วนะครับผม มาครับมาทำฟาร์มใต้น้ำกันต่อนะครับ ตอนนี้คือฟาร์มข้างบนเนี่ยไม่ทำอะไรแล้วนะครับปลูกพงปลูกพืชก็คือไม่ปลูกแล้ว เพราะว่าเรามีแบบ ถึงปลูกไปเราก็ไม่ต้องมารดน้ำนะครับ เพราะว่ามีสปริงเกอร์ ส่วนฟาร์มใต้น้ำนี่เรายังต้องมาลดแสงอยู่นะครับ ความจริงมันก็มีสปริงเกอร์แสงอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่ทำดีกว่านะครับรดเองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่าพื้นสาหร่ายแถวนี้เดี๋ยวผมสำรวจพื้นที่ไปด้วยนะครับเพื่อจะสร้างคอกเอาไว้สำหรับน้องๆใต้น้ำ โอ้โหบนฝั่งก็คือมีแบบเปียกปูนนะครับบราวนี่อ่าแล้วก็สายไหมนะครับโอ้โหมารอต้อนรับนะครับพอกลับถึงบ้านนี่คือแบบรอเลยนะ ห้องใต้ดินของผมเนี่ยตอนนี้ อ่าฟอสซิลนะครับ ผม copy ฟอสซิลไว้อย่างที่บอกไปครับเหมือนว่าในห้องใต้ดินเนี่ยมันจะไวกว่าข้างนอกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ มาครับมาทำโฮโลแกรมกันดีกว่า เอาคลิกผิดอีก โฮโลแกรมนะครับตอนนี้ก็คือเหลืออีก ไม่เยอะแล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่อโมซาซอรัสเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบ ปลาวาฬที่มี ฟันแหลมคมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของเราตอนนี้น่าจะเหลือแค่ ภาพวาดป่ะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดนะเป็นภาพวาดฝาผนัง อันเดียว ที่แบบยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอริสไม่พอนะครับ <laughs> ไอริสนี่เผลอกดใช้ไปแล้วด้วย ครับ เป็นพืชใต้ทะเลไปละ ต้องรอไอริสที่อยู่ในเรือนกระจกโตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาฟอสซิลแมมมอสนะครับมาก๊อปปี้เพิ่มข้างล่างนะครับก็คืออันนี้คือแบบผมชิลมากเลยนะ คือแบบบางคนเขาจะรีบใช่ไหมครับก็คือรีบไปหาแบบข้างใต้สวรรค์หน้าในถ้ำสวรรค์หน้าแต่ผมนี่คือ หาครบสิบแบบปุ๊บเอามาใส่เครื่องก๊อปปี้เอานะครับเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> นั่นแหละนะครับวิถีคนขี้เกียจก็เป็นงี้แหละ ครับเมล็ดพืชเพิ่มนะครับ อืมมันต้องคราฟทุกอันอยู่แล้วแหละดูทรงอะนะครับ อันนี้เป็นแบบ เมล็ดหัวผักกาดทะเลนะครับ ต้องคราฟอย่างระมัดระวังนะครับมันจะมีอันที่ใช้ลิ้นจี่ กับ เอ่อไอริสอะมันต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวไปเผลอคราฟงานยาบเลย แต่คือเผลอคราฟอันที่ใช้ไอริสไปแล้วนะเศร้าเลย มาครับได้เมล็ดมานะครับพื้นที่โล่งๆนะครับระหว่าง เอ่อพืชผักของเราเนี่ยเราก็จะเอาเมล็ดมาโรยเพิ่มนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง ทำการ คราฟกล่องใส่ของเพิ่มสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวต้องคราฟกล่องใส่ของไว้ที่ฟาร์มใต้ทะเลบ้างนะครับ เพื่อเอาไว้แบบ เคลียร์กระเป๋าของเรา นะครับเวลาลงมาใต้ทะเลไม่งั้นถ้าเกิดถือไว้อย่างเดียวนี่ก็จะเยอะเกินไป แต่ใต้ทะเลเนี่ย <laughs> วางกล่องไว้ข้างนอกพื้นที่ฟาร์มไม่ได้เฉยเลย นะครับ ตรงพื้นที่เพาะปลูกอะวางไม่ได้ต้องเอามาวางไว้ เอ้ยไม่ใช่สิ วางไว้นอกพื้นที่เพาะปลูกไม่ได้ต้องมาวางไว้ในพื้นที่เพาะปลูกเท่านั้น งง ทำไมอ่ะ ในเมื่อ จะทำให้เหมือนฟาร์มข้างบนแล้วทำไมถึงทำอย่างเงี้ย <laughs> มาครับโรยเมล็ดให้เสร็จนะครับ ที่คราฟมาเมื่อกี้ ยังไม่หนำใจนะครับคราฟเพิ่มอีก ยังไม่ยังไม่พอ ยังไม่พอหรอกนะเท่านี้นะปลูกให้เยอะไปเลยครับ เพราะว่าเออมันต้องใช้เยอะนะครับ ผมจำได้ว่ามันตอนนี้เรารับ quest ส่ง อ่า อะไรอะ ผลผลิต หนึ่งพัน หนึ่งพัน ชิ้นไปแล้วนะ แสดงว่าต้องใช้อีกเยอะแล้วเดี๋ยวมันต้องมีการถวายพงถวายพานเพิ่มอีกนะครับ มันต้องปลูกทุกชนิดแหละ อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากแบบปลดล็อก ร้านค้ามันก็ต้องส่งให้ครบห้าสิบชิ้นนะนะ เพราะฉะนั้นนะครับไปเถอะนะครับไม่เสียหายอะไรคราฟให้หมด ส่วนตรงนี้เราก็พรวนดินเพิ่มต่อ เหมือนจะไม่พอนะอันนี้ อาจจะต้อง ทำพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวดูก่อนอาจจะก้ำกึ่งนะครับ ไม่พอจริงด้วยงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้พอเก็บเกี่ยวได้แล้วเราค่อยมาโรยเพิ่มนะครับ เท่านี้แหละมาเช็คของกันหน่อยครับไข่นกกระทาไม่ใช่สิไข่นกกระจอกเทศไข่นกกระทาเลย เราต้องใช้ไข่นกกระจอกเทศเนี่ยนะครับทำมายองเนสกับไข่เยี่ยวม้านะครับไข่เยี่ยวม้าไข่นกกระทาเอ๊ะสรุปว่าไข่ม้าหรือไข่นกกระทาก่อน นะครับ ได้มาหนึ่งเม็ดเอ๊ะได้มา <laughs> ได้มาหนึ่งฟองนะครับสำหรับไข่นกกระทานะครับฟองใหญ่ต้องใช้ฟองใหญ่เลยนะใช้ฟองเล็กไม่ได้นะครับ ส่วนต่อไปเราจะมาตรวจสอบนะครับนมควายนั่นเองต้องใช้นมควายใหญ่ด้วยแล้วต้องเป็นระดับออสเมียมนะครับมีแต่ขวดเล็กอะ เศร้าอะเหมือนควายเราจะน้อยเกินไปนะครับมัน ไม่ค่อยพอไงก็ไม่รู้แล้วผมเนี่ยได้เอา เอ่อไข่ นกกระทาเนี่ยนะครับไปทำไข่เยี่ยวม้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ไข่นกกระทาอะไรไข่นกกระจอกเทศเออไข่นกกระจอกเทศนะครับ นี่เป็นไข่ไม่ใช่สิมันต้องทำไข่เค็มก่อนใช่ไหมครับแล้วต้องเอาไข่เค็มเนี่ยไปหมักเป็นไข่เยี่ยวม้าอีกทีหนึ่งที่ไหนะครับ โอ้โหกิจวัตรประจำวันช่วงนี้ก็คือซึมมากนะครับ ก็คือเก็บผัก เก็บผักไปรอดู นกออกไข่ รอดูควาย ออกนม แล้วก็คือรอนะครับรอการก๊อปปี้ฟอสซิลให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ คือช่วงนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วอะ quest แม่งคือแบบ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ ซึมๆเลยจังหวะนี้เนี่ยโฮโลแกรมนะครับเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะเออผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์อันนี้คือแบบไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไดโนเสาร์เลยรู้จักแต่ไทแรนโนซอรัสนะไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ วันนี้มีจดหมายนะครับวันที่สิบหกของฤดูหนาวแล้วอ๋อจะมีงาน งานปีใหม่ ไม่ใช่งานปีใหม่สิงานฤดูหนาว ซึ่งผมจะไม่เข้าร่วมนะครับ เพราะว่าเคยเข้าร่วมแล้วมันก็เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เนี่ยคือฟอสซิลที่ Copy ไว้เนี่ยบั๊กนะครับ เครื่อง Copy บั๊กอีกแล้ว ถ้าเครื่อง Copy บั๊กนะครับ แนะนำนะครับ ให้ออกไปหน้าเมนูใหม่หนึ่งรอบแล้วกลับเข้ามานะครับ มันจะหายบั๊กทันทีเลยนะครับ บั๊กทั้งคู่นะครับ ข้างล่างข้างบน เฮ้ย แต่ดอกไอริสของเรานะครับ บานสะพรั่งเต็มเรือนกระจกเลย ทีนี้ปอก <laughs> ปอก ปอกอะไรปลูก ปลูกไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็คือแบบเหลือกินเหลือใช้แล้วดอกไอริส สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ที่เอ่อผมกำลังจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ย นี่ใช้คำว่าพัฒนาด้วยนะครับ ดูสิ ภาพวาดฝาผนังอันนี้แหละนะครับ ที่เราจะทำการสร้างมันขึ้นมานะครับ เราไม่ได้เป็นคนสร้างมันดิบบี้ เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ ดิบบ้าเป็นคนสร้างนะครับ ตอนนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย เสร็จหมดละ พอทุกอย่างดำเนินการเสร็จนะครับ มันก็จะปลดล็อกอีกสามอันข้างล่าง ปลดล็อกทีละอันทีละอันมาให้เราสร้างเพิ่มนะครับ มีทั้งหมดสิบที่ รอไปก่อน จังหวะนี้ ลดแสงครับ ลดแสง มืดเลยทีนี้ <laughs> ไปครับ เราก็คือลดแสงไปเรื่อยๆนะครับ พวกพืชใต้น้ำเนี่ย แล้วเก็บผลผลิตนะครับ เป็นดอก อ่า บลูเบลนะครับ พอพื้นที่ว่างเราก็ปลูกเสริมเข้าไป นี่ ปลูกเสริมเข้าไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ บลูเบลของเรามาแล้วนะครับ สามดอกจัดไป นี่สิบ ตอนนี้เราก็เริ่มทำ quest นะครับ ผ่านใต้ทะเลละนะครับ สิบเมตร เริ่มแล้ว อืม ครับอะไรเพิ่มดีนะ มันมีหลายอย่างเลยนะครับ ที่ต้อง craft เพิ่ม ดอกพวกพืชใต้ทะเลพวกนี้ มา craft เมล็ดเพิ่มมันสักนิดนะครับ ตอนนี้เราต้องการ เอ่อ ผลผลิตให้เยอะขึ้นนะครับ เอามา craft ไว้แล้วแบบเก็บรวบรวมสะสมไว้ก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นฟักทองอะนะ ไอ้ต้นที่แบบฟักทองสีน้ำเงินอันนั้นนะคือเยอะมากนะครับ เพราะว่า craft ง่ายมาก หาส่วนผสมง่าย craft ง่ายนะครับ ดอกไอริสเนี่ยเราไม่ใช้ละ เราเหลือเฟือนะครับ เราก็จะ craft ได้ทั้งหมด ตอนนี้คือเป็นอิสระในการ craft ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ต้องตุนพืชแล้ว สบายสบายครับตอนนี้ เอ้ย แต่ยังต้องตุนลิ้นจี่อยู่นะ ลิ้นจี่ยังต้องใช้นะครับ โดยเฉพาะระดับออสเมียมเนี่ยยังต้องใช้ ขาดอีกหกอันน่ะ เราต้องใช้แปดอันในการเอาไปสร้างจิตรกรรมฝาผนัง อันนั้น ไม่ใช่เอาไปสร้างสิ เอาไปให้กาเลียนนะครับ เป็นการทำให้กาเลียนพึงพอใจ เปียกปูน สายไหม แล้วก็บราวนี่นะครับ มาทักทายน้องๆ แล้วก็สามี เอ้ยไม่ <laughs> ภรรยาซะหน่อยนะครับ คุณยูรินะครับ มากอดทีนะตอนเช้าวันนี้ไม่ได้กอดหลายวันเลยนะครับ ไปนอนอยู่ใต้ทะเลซะเยอะ คือชอบชุดฤดูหนาวของคุณยูริมากเลยอะ คือแบบ เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้เท่มากเลยครับ มาดูกันครับว่า เออ มันบั๊กจริงๆ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ ออกหน้าเมนูและเข้าใหม่ ต้องมีการเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าบั๊กไม่งั้นเราไม่สามารถเอาฟอสซิลออกมาใช้ได้เลย มาดูกันนะครับว่าลิ้นจี่ของเราออกลูกหรือยัง ยังไม่ออกนะ แย่จัดลิ้นจี่ ออกลูกช้ามาก และในคืนนั้นนะครับ ในศูนย์ชุมชนณเวลาเช้าตรู่ไม่ใช่คืนนั้นสินี่เช้าตรู่แล้วนะครับ วันใหม่ละ เทศมนตรีคอนเนอร์กำลังนั่งอ่านอยู่นะครับ นั่งอ่านเอกสารต่างๆอยู่ในห้องทำงานของเขานะครับ เฮ้ย กลับมาเหรอ คนคนนี้ ชื่ออะไรนะออเรนาท่านนายกเทศมนตรีขอคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ นี่ทำเสียงนุ่มด้วยนะครับ ผมเนี่ยแหละทำเสียงนุ่มหืมคุณเลน่าเหรอ อืม ไม่น่าไว้ใจนะ ขอร้องล่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอก อืม เข้ามาสิคุณเลน่าเชิญนั่ง <laughs> เฮ้ย เอาว่ะคุณเลน่ากลับมามีบทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกาะโครัลของเราณจังหวะนี้ ฉันกำลังคิดว่าจะแวะไปร้านเบเกอรี่ทีหลังสักแป๊บหนึ่ง อยากจะอ่านหนังสือพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนึกออกปะ แค่อยากผ่อนคลายหลังจากวันเหนื่อยๆอ้าว ไม่เป็นไรนะกอดตอนเช้าก่อนหนึ่งทีนะครับ ก่อนออกไปทำงานนะครับ นี่ไม่ลืมทักทายนะครับ อยู่บ้านก็ต้องมาทักทายกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาสายไหม เปียกปูน และบราวนี่นะครับบราวนี่เดินมาจากชั้นบนเลย ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นี่หายบั๊กแล้วนะครับ เครื่องก๊อปปี้ของผม ผมบอกเลยว่า สบายๆนะครับ ถ้าเกิดมันบั๊กก็ออกออกไปหน้าเมนูแล้วเข้าเข้าเกมใหม่หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้เราคือได้ฟอสซิลแมมมอสมาครบละ ทีนี้เดี๋ยวจะเอาไปทำโฮโลแกรมนะครับ ชิวๆเลย อันนี้คือสายไม่รีบนะครับ ก็ยัดใส่เครื่อง Copy ไปสำหรับสายไม่รีบและสายขี้เกียจของเรานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่รีบไม่รีบ นี่ ได้มาแล้วนะครับ งวงช้างแมมมอส เหลืออีกสามอย่าง อันนี้เหมือนจะ มีแบบมันทำให้เสร็จแล้วนะ ตอนแนะนำโฮโลแกรมอะไอที่เป็นปีกปีกนั่นน่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะทุกคน ใครรู้บ้าง ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ มานะครับโฮโลแกรมช้างแมมมอสนะครับ คือตัวต่อไปที่เราจะทำอ๋อไซเซราทอปนะครับ ตัวนี้เพลซิโอซอรัสนะ ต่อไปก็คือแมมมอสนะครับ แมมมอสที่อยู่ยุคเดียวกับไดโนเสาร์เหรอ อันนี้มีความสงสัยนิดนึงนะครับ มันไม่ได้อยู่ยุคยุคหลังไดโนเสาร์แล้วเหรอ อืม เทอโรซอร์นะครับ เทอโรซอร์ ไม่มีนะ ไม่มีฟอสซิลที่ชื่อเทอโรซอร์นะ เออ อันนี้งง ทำไมเขียนไม่ตรงกันวะ ผมปวดหัวกับ ซับไทยของ dev มากเลยอะ แม่ง คือแบบ แปลไม่ถูกไม่พอยังของแบบยังไม่ตรงอีก งง อันนี้ผมเอาเครื่อง Copy จากข้างด้านบนลงมาแล้วนะครับ ไปถอนลงมาแล้ว เอามาไว้ข้างล่างแทนนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าข้างล่างนี่เป็นห้องแห่งกาลเวลานะครับ รู้สึกว่า จะ Copy ได้ไวกว่าข้างบนอันนี้ หลังจากการครับ พิสูจน์มาแล้ว อ่า ฟอสซิลที่เหลือนะครับ ของเจ้าเทอโรแคทิรัสนะ เออ ชื่อไม่ตรงกับในพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่เหลือเราก็จะเอามาจัดการถวายแม่นางเสือขาวตัวนี้นะครับ มายองเนสไข่นกกระจอกเทศขวดใหญ่ เออ อันนี้ยังไม่พอนะครับ ปล่อยมันไปไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้มันสามารถเอาไปถวายพานสิบเมตรได้ มันชื่อ เออ หัว หัวผักกาดทะเล แล้วก็อันนี้สีม่วงๆก็ถวายได้ แต่ทำ แต่ยังเก็บไม่ได้นะครับ น่าจะใกล้ละ เช่นเคยครับ ที่ว่างก็ปลูกแซมเข้าไปนะครับ รดน้ำ รดน้ำ รด รดอากาศ เอ๊ะ ไม่ใช่รดแสง รดเข้าไป อาจจะต้องปลูกเพิ่มนะ ความจริงแล้ว เอาหัวผักกาดทะเลนะครับ มาจัดการถวายพานก่อน เซปูลูสิบเมตร อันนี้เขาเรียกว่าเซปูลูอะ เรียบร้อย แจ่มจัด อันนี้ ศูนย์นันทนาการเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเราจัดการ สวน เอ๊ะ สวนผักของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูศูนย์นันทนาการกันดีกว่านะครับ เนี่ยฟักทองนี่คือแบบลาบู ชื่อลาบูอะ ลาบูบูหรือเปล่า นี่ไงอันที่เราต้องการครับ ทวินเชดซีลีฟ อันนี้เอาไว้ถวายพานสิบเมตรได้นะครับ เฮ้ย ถวายพานสิบเมตร รอบนี้ก็เสร็จแล้วดิ แสดงว่าพานสิบเมตรเรากำลังจะเสร็จนะครับ นี่ เรียบร้อยครบ โอ้โห ครบแบบพอดิบพอดีนะครับ ชุดคิดทำสาหร่าย ชุดคิดทำสาหร่าย อ๋อ เอาไว้ปลูกนะครับ เอาไว้ปลูกสาหร่ายในฟาร์มเราได้ เอ่อ ต้องทำยังไงนะ ต้องเอา กระบวยเนี่ย เปิด ออเคสตรานะครับ สีแดงก่อน อันกลาง แล้วก็อันสุดท้าย แล้วก็กลับมา อึ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ เปิดออเคสตรานะครับ ท่วงทำนองแห่งท้องทะเล ไอ้เต่าสามตัวนี้ก็มาช่วยกันเต้นเนี่ยครับ หนูท่าเต้นเราน่ารักเกิน ตบมือด้วยโยกนะครับ โยกย้าย มีการ เฮ้ย นี่ฝูงปลาเริ่มแบบแหวกว่าย มาที่สิบเมตร มาที่พานนี้นะครับ มาแบบชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พอแบบทุกคนได้ยินเสียงเพลงนะครับ มา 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 มาชุมนุมกัน สักแห่งที่อยู่ที่ความลึก ยี่สิบ ม ยี่สิบ เมตรนั่นเอง เกิดอะไรขึ้น อ๋อ พานอันที่สองนะครับ เป็นพาน ยี่สิบ เมตรที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเอง เราไม่ควรเรียกพานว่ามันคือออเคสตรานะ แท่นออเคสตราหรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ย เออ ที่แบบโชยุเขาบอกมา มันคือแท่นออเคสตราอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เรียกพานแล้วแหละง่ายดีนะครับ ออเคสตราก็คือสามพยางค์นะครับ พานนี้พยางค์เดียวจบเลย ไอ้พาน ยี่สิบ เมตรเนี่ยมันอยู่แค่ข้างฟาร์มนี่เองนะครับ เดินออกจากฟาร์มมาปุ๊บเจอเลยนะครับ นี่เข้า cutscene เลยทีเดียว ไอ้ปลาตัวนี้มันปลาอะไรนะ เหมือนปลาแสงอาทิตย์เลยปะ ใช่ไหม แบบในซีรีส์อะ ปลาพระอาทิตย์อะไรประมาณนี้ปะ อืม นี่คือสามสหายนะครับ อ้าว ทำเสาล้ม เมื่อเสาล้มลงไปแล้ว โอ้ คุณปาช่วย ไม่คิดว่าจะมีคน พอดีว่ากำลังพยายามซ่อมเจ้านี่อยู่แต่มือข้ามันเงอะงะ เวลาหยิบจับน่ะใจเย็นนะเพื่อน เธอต้องระวังให้มากขึ้น มันจะกลายเป็นว่าเธอทำงานมากหนักมากขึ้นกว่านะเนี่ย โอ้ นี่มันสนุกเลยนะ มีพื้นที่ให้เราไปเล่นอีกแล้ว เออ เข้าใจที่มันกำลังคุยกันไหมครับ เออ เรื่องนี้มันไม่มีวิธีที่จะทำงานได้นะ ซิล อ๋อ อันนี้เรียกชื่อกันอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าถามข้า ข้าว่ามันน่าเสียดาย พูดอะไรอย่างนั้น ก็นะเห็นไหม มันไม่ใช่แค่ปะปะซ่อมซ่อมแล้ว แล้ว แล้วเสร็จ เออ อะไรประมาณนี้แหละ เออ อันนี้ก็ เราเคยทำเพลงกับมัน แต่ตอนนี้มันพัง เพราะ เอิม ไม่เป็นไร เอิม ไม่เข้าใจนะครับ สิ่งเดียวที่สามารถแก้ไขได้ก็น่าจะเป็นเจ้าหอยวิเศษนั่นแหละ มันยากอยู่นะ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องทำยังไง เราคงไม่มีทางแก้ไขมันได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในเมื่อปลาไม่รู้คนก็น่าจะไม่รู้นะครับ ดูวาปูลูนะครับ ก็คือ ยี่สิบ เมตร พันยี่สิบ เมตรของเรานะครับ เดี๋ยวต้องไปเอา ต้องใช้อะไรมั่งนะเมื่อกี้ มีอย่างแรกก็คือสารสกัดสาหร่ายเงินนะครับ ซึ่งมีหรือเปล่าวะห้าอัน แล้วก็จะมีสเปตราฟุตห้าอันนะครับ ดอกเฮลิเพอร์อีกห้าอัน เฮ้ย เกือบครบแล้วเนี่ย ขาดแค่สปริงซีลีฟ อันนี้ขาดหนึ่งนะครับ สปริงซีลีฟไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องปลูกก่อนเลย หกอันนี้คือ สิบสอง ต้นนะครับ จัดมา คือปลูกเยอะๆไปเลยแล้วกัน กัน กันเหนียวนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้ละ ปลูกมันเยอะๆเลยครับ เพราะว่าขาดหนึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ทำไมไม่ปลูกให้ครบไปวะ โอ้ ปลูกขาดหนึ่งผมเศร้าอ่ะ ไม่งั้นนี่ปลดล็อกได้เลยเนี่ย ยี่สิบ เมตรอ่ะ นี่ต้องขยายพื้นที่ในการปลูกนะครับ เพราะว่าเป็นงานเร่งด่วน ต้องแบบเร่งรีบเร่งรีบ หุ่นไล่กาต้องมา ไม่งั้นเดี๋ยวตัวนาคนั่นมาแทะผักหมดนะครับ งั้นก็แปลว่าเราต้องทำการขยายพื้นที่เพิ่ม ต้องมีการถอนสาหร่ายรอบๆทิ้งเพิ่มนะครับ เออ เดี๋ยวต้องมีการแบบประมาณนั้นแหละ มาครับ เอาของมาถวายก่อน ห้าอัน อันนี้ห้าอัน เฮ้ย แหมสารสกัดสีเงินผมมีแค่สี่ว่ะ ขาดหนึ่งอันไม่น่าเลย นิดเดียวนะ เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้น่าจะได้สารสกัดสาหร่ายเงิน น่าจะครบนะครับ ระหว่างนี้พื้นที่ว่างๆเราก็ปลูกนู่นปลูกนี่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เผื่อต้องใช้นะครับ ถอนก่อน ถอนสาหร่ายก่อน อันนี้ต้องการพื้นที่ละ จังหวะนี้ โรยเมล็ด โรยเมล็ด แล้วก็เดี๋ยวต้อง อืม เดี๋ยวผมว่าผมจะทำคอกสัตว์ด้วยนะ คอกสัตว์ใต้ทะเลเนี่ย ต้องมีครับ มันจำเป็น คือแบบ น่าต้องถอนสาหร่ายออก นะครับ เพราะว่าต้องการพื้นที่ มันไม่สามารถสร้างทับสาหร่ายได้ด้วยนะ น่าจะแบบ สร้างทับสาหร่ายได้ แล้วแบบก็คือให้สาหร่ายหายไปนี่คือแบบต้องมานั่งถอน เซ็งว่ะ นะ มันเสียเวลานะครับ อุตส่าห์อยากปลูกไว้ เดี๋ยวก่อนนะ มายังไงเนี่ย มึงบั๊กอะไรอีกเนี่ย เอาแล้วกดดูได้ด้วยนะ นี่ อันนี้ อันนี้คือแบบมาจากไหน มาครับ มาซื้อคอกสัตว์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ คอกแรกนะครับ หาที่ตั้งก่อน ติดสาหร่ายนิดเดียวก็ไม่ได้เนี่ย โอ้ย อันนี้ อ่า นี่คอกหนึ่งที่หนึ่งนะครับ แล้วมันจะสร้างทับไอ้เครื่องเก็บขนสัตว์อะไรพวกนั้น ได้ไหมนะ ถ้าเกิดไม่ได้นี่เซ็งเลยนะ ไม่ได้นี่คือเป็นบั๊กที่บัดซบจัด เอ้ย สร้างได้วะ สร้างได้วะทุกคน เออ แสดงว่าบั๊กแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็รอคอกสัตว์เสร็จนะครับ แต่ว่า น่าจะยังซื้อสัตว์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนว่าตัวแรกที่จะซื้อได้เนี่ยต้องปลดล็อกผ่าน ยี่สิบ เมตร ให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นซื้อไม่ได้ เออ ผม งงมากตอน เบต้ามัน สิบ เมตรก็ซื้อได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ แต่คืออันนี้ ยี่สิบ เมตรนะ พอเปิดจริงแล้ว ตรวจของหน่อยครับ วัวน้องควายนี่ มีหรือยัง มีให้เก็บบ้างหรือยัง เอ้ย มีวันหนึ่งอัน เดี๋ยวต้องเอาไป ทำชีสวงล้อก่อน ชีสก้อนใหญ่ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ ใช้เวลาในการทำนานอะ เพราะว่าทำชีสเสร็จต้องเอาไปหมักอีกนะครับ โอ้โห คือแบบ เป็น quest quest อาจจะไม่ยาก แต่เป็น quest ที่ทำนานนะครับ quest อัพ patch ใหม่เนี่ยนะครับ เรียกว่าใช้เวลา ไอสารสกัดสาหร่ายเงินเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ครบห้า ตอนนี้คือแบบเหลือแค่ sea leaf เท่านั้นนะครับ sea leaf นี่คือขาดหนึ่งต้น ไอ้เครื่องก๊อปปี้นั่นน่ะก๊อปปี้ได้ทุกอย่างอะนะในเกมอะโอ้โห ถ้าเกิดก๊อปปี้ได้ทุกอย่างในเกมนะ แจ่มเลย ผม ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้ <laughs> รอก๊อปปี้เสร็จอย่างเดียวชีวิต เสียดายนะครับว่า เออ ไอ้ skill ต่อสู้ผมเพิ่งเลเวลเก้านะครับ ถ้าเกิดเลเวลสิบเนี่ย มันจะสามารถสร้างเครื่อง Copy ได้เองนะครับ สามารถ craft ได้เหมือนไอ้เครื่องอัปเกรดระดับอะ เออ ตอนนี้เราสร้างเครื่องอัปเกรดระดับเองได้ แต่แบบไม่สามารถ สร้างเครื่อง Copy ได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยรออย่างเดียวเลย รอ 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 sea leaf โตนะครับ นี่ อีกห้าวันนะครับ รอกันไปยาวๆนะครับ sea leaf แล้วก็ เดี๋ยวต้องรอมะพร้าวอีกต้องรอฤดูหน้านะครับมะพร้าวถึงจะออกลูกฤดูหนาวมะพร้าวแม่งไม่ออกลูก อ้าว อ๋องานเปิดศูนย์นันทนาการนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมพิธีเปิดศูนย์นันทนาการนะเพราะด้วยการอุทิศตนของทุกคนสิ่งนี้จึงเป็นไปได้ของกูทั้งนั้น และขอกล่าวถึงข้าวหมูกรอบเป็นพิเศษที่ช่วยทำให้เมืองสตาร์เลททาวน์แข็งแกร่งขึ้น เป็นชุมชนที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นคือส่วนนี้คือของเราทั้งนั้นเรามาเริ่มต้นบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นไปด้วยกันนะทุกคนคือชาวเมืองอ่ะไม่ได้บริจาคของเหมือนเราเลยข้าวหมูกรอบตรงนี้สิมาตัดริบบิ้นด้วยกันเนาะ ได้เลยอันนี้คือเงินก็เงินเรานะครับเสียเป็นแสนนะครับในการสร้างศูนย์พัฒนาการ ของเราก็หาเองโห หนักจัด คุณยูรีต้องภูมิใจนะครับในข้าวหมูกรอบ ว้าวศูนย์นันทนาการเปิดแล้วว่าโอ้ยมีการพาเดินชมศูนย์เฮ้ยคุณเลน่ายืนอยู่ข้างในศูนย์ด้วยว่ะ อันนี้คือเปิดตัวเลยปะ และอีกหนึ่งเซอร์ เธอมาที่นี่ทำอะไรที่นี่เนี่ยอ้าวอันนี้ผมพากเกินนะเออ เออ เออเสียงใหญ่เลยอ่าใช่เป็นคำถามที่ดีนะบรีนี่เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเรา เรน่าได้รับเข้าทำงานในตำแหน่งผู้บริหารศูนย์พัฒนาการแห่งนี้ เออเรน่าทำไมต้องไปเป็นคนผิวคล้ำเพราะว่าเธอหลงใหลในเสน่ห์ในเกาะของพวกเรา อืมท่านนายกเทศมนตรีคะแต่ฉันไม่คิดเป็นแบบนั้นนะนี่พวกเราลืมกันแล้วเหรอว่าเธอมาที่นี่ตั้งแต่แรกทำไมนะ ถ้าแคทเธอรีนไปแล้วฉันว่าเธอคนนี้ก็สมควรจะที่จะไปเหมือนกันเอาว่าคุณบีไม่ต้อนรับและหนึ่งไอ้คุณโจโกะยกมือ แม่ครับผมว่านะมันต้องเป็นคาเรนสิไม่ใช่แคทเธอรีนนะ <laughs> โอ้ยเงียบเถอะนะนี่ลูกอยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ย อ่าแต่ก็พูดชื่อผิดจริงนะ เธอก็ไม่ใช่คนประเภทที่เราอยากจะให้มาทำงานที่นี่นะ เอาว่าไม่ต้อนรับคนที่สองฉันว่ามันก็ไม่ได้เป็นความคิดที่แย่สักเท่าไหร่ที่จะหาตัวเลือกอื่นๆดูนะ <laughs> สำเนียงแปลกไปครับอันนี้ใช่จำอดีตของเธอไม่ได้เหรอเธอเคยทำงานฝั่งตัวร้ายมาก่อนนะ อันนี้แอนโตนิโอนะอันนี้แอนโตนิโอเราจะไว้ใจเธอได้ยังไงล่ะ อ่าไม่ต้อนรับคนที่สามนะครับ โดนแน่โจโกะเอามือลงเลยนะ โจโกะแม่งคือแบบ มีอะไรอยากจะพูดว้าวเหนือความคาดหมายมากเลยแฮะ อันนี้แบบกลางๆนะมาแบบกลางๆ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งวู่วามกันดีกว่าเนอะ เรามาให้โอกาสเด็กที่น่าสงสารกันเถอะก็เธอไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ เราควรจะตัดสินจากสิ่งที่เธอทำในปัจจุบันไม่ใช่อดีตนะ เฮ้ยเอาว่ามีคนมีเหตุผลเอลิก้านั่นเอง และอันโตนิโอฝั่งตัวร้ายอย่างนั้นเหรอโอ้โหถามจริงดิ นี่มันไม่ใช่หนังของไซไฟนะนี่มันชีวิตจริง เอาว่าเราต้องถือโอกาสพูดแทรกขึ้นมาครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปกันดีกว่านะเพราะว่ายังไงทุกคนก็ควรที่จะได้รับโอกาสยังรอเราอะฉันเข้าใจถึงความกังวลของเธอนะเพราะอดีตของฉันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ฉันภูมิใจสักเท่าไหร่แต่ฉันมาทำงานที่นี่ก็เพื่อพิสูจน์ว่าฉันเปลี่ยนไปแล้วฉันหวังว่าจะได้รับความเชื่อใจจากเธอผ่านการทำงานของฉันที่ศูนย์แห่งนี้ ตอนที่ฉันทำงานอยู่ที่ Pufferfish ก็คือปลาปักเป้านั่นเอง ฉันหาสถานที่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้ และเมือง Starlet Town ก็ทำให้ฉันเห็นว่าที่นี่แหละที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉันได้ อุ้ยยิ้มด้วย การจัดการศูนย์แห่งนี้ถือเป็นวิธีของฉันที่จะได้ทำสิ่งดีๆกลับคืนและแสดงให้เห็นถึงการอุทิศตนของฉันต่ออนาคตของศูนย์ชุมชนแห่งนี้ อืม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นั่นไงล่ะงั้น ขอต้อนรับเรน่าสู่เมือง Starlet Town ในฐานะผู้จัดการคนใหม่ล่าสุดของศูนย์สันทนาการเนาะ เอาวะเห็นดีเห็นงามกัน อ่าจะทำติดติด แล้วจะทำเสียงไอ้นั่นทำไม โอ้ยแต่คุณเรน่าไม่ใส่ชุดฤดูหนาวนะ ขอบคุณนะคะทุกคนให้ฉันพาทุกคนชมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ศูนย์แห่งนี้กันเถอะ เชิญทางนี้นะคะ อันนี้คือเอวาย้ายร้านเบเกอรี่มาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม ขอต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ของเอวา มันเป็นความใฝ่ฝันของฉันมานานมากๆเลยที่จะได้มีร้านเบเกอรี่ที่นี่ ก็อืมฉันพูดอะไรไม่ออกเลยล่ะ ยังไงซะฉันหวังว่าเธอจะชอบขนมนี้พอๆกับที่ฉันชอบอบขนมนะ เอวานี่น่ารักนะชุดฤดูหนาว คือแบบชุดฤดูหนาวเกมนี้แม่งออกแบบมาได้น่ารักมาก ต้องชมคนออกแบบเลยนะ แม่ ของแท้นะครับ ของดีนะครับ ของจริง ดีไซน์ตัวละครเกมนี้คือแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบกูด ยอดเยี่ยม เฮ้ยยิมว่ะแม่เป็นสีหวานมาเลยนะครับ และนี่คือยิมที่นำที่สุดของพวกเราค่ะ ยิมแห่งนี้พร้อมแล้วที่จะดูแลความต้องการด้านความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายทุกคนค่ะ นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เดินไปเริ่มดูนะครับ โอ๊ย โอ้โห ข้าวหมูกรอบนี่ยกดัมเบลซะเลยนะครับ ยกดัมเบลโชว์ โชว์ความแข็งแกร่ง ก็มีแค่ยิมดูทรงละ และก่อนที่จะจบการเยี่ยมชมนั้น ฉันมีประกาศที่น่าตื่นเต้นอยู่อีกค่ะ ด้วยความจุของตึกหลังนี้เนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับพัฒนาต่างๆที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย ลองนึกถึงโรงหนังสนามมินิกอล์ฟและพื้นที่สำหรับตู้เกมที่อยู่ภายในผนังนี้ดูสิ อยู่ในผนัง เอาล่ะ มีใครสนใจอยากรับผิดชอบโปรเจกต์ขยายสวนเพิ่มเติมนี้ไหม มีอาสาสมัครคนไหนอยากลองไหม ไม่พ้นข้าวหมูกรอบหรอกทรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปหาของมานะครับ แล้วก็ทำสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะครับ นี่มาดูกันครับ ข้างในนี้นี่คือร้านเบเกอรี่ ร้านปิด อ๋อเพิ่งเจ็ดโมงร้านยังไม่เปิด สวัสดีดีจังเลยที่ได้เจอเธอวันนี้นะ ข้าวหมูกรอบ และที่ฟาร์มเป็นยังไงบ้าง เอ่อ คือเขายังไม่ได้ดีไซน์ชุดให้เลน่านะนะครับ ชุดฤดูหนาว อ่ะ ให้ของได้ไหม ไม่ได้ว่ะ กินเองเลย อันนี้ ไป เฮ้ย เดี๋ยว คุณเบ็ตตี้นะครับ ใช่ไหม จำชื่อผิดปะเนี่ย มาแบบออกกำลังกายว่ะ แต่แบบที่ยิมนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ อุ้ย ที่ทำที่ฝึกโยคะก็ย้ายว่ะ นะคุณเบ็ตตี้มาเดินนะครับ ออกกำลังกายนะครับ รักษาสุขภาพสุดๆนะครับ อุ้ย แหมวาร์ปมา เดี๋ยวตอนแรกผมว่าจะไปที่ ศูนย์ชุมชนนะครับ เพราะว่า <laughs> จะมาดูครับว่าต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ฮันแน่สองคนนี้มายืนคุยกันอยู่นะครับ มาครับ มาดูกันว่า เอ่อ หลังจากที่ศูนย์นันทนาการเสร็จแล้ว เราต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะครับ ดูสิ โรงภาพยนตร์นะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องสร้างก็คือโรงภาพยนตร์นะครับ ออสเมียมห้า ผ้าวูยี่สิบ ใช้ผืนเล็กเหรอ ใช้ผืนใหญ่ได้ปะนี่ อันนั้นมันผืนเล็กหรือผืนใหญ่วะ มันไม่ได้เขียนว่าผืนใหญ่อะ มันเขียนแบบผ้าวูธรรมดาน่ะ เออ อันนี้แบบสร้างความสับสนอีกแล้ว มาตรวจของก่อนครับ นมควาย อะไรวะเนี่ย เอ้ย มาอีกหนึ่งกระบอก เอ้ย มาอีกหนึ่งถังนะครับ เก็บไปก่อน ตอนนี้เหมือนจะครบแล้วหรือเปล่านะ ชีสวงใหญ่ ชีสก้อนใหญ่ของนมควายเนี่ย สี่ก้อนนะครับ มันต้องใช้สี่ก้อน ตอนนี้เหลือแค่แบบหมักก็เสร็จแล้วมั้ง ส่วนอันนี้นะครับ โอ้ย สาม โอ้โห เยอะอย่างโคตร อันนี้เดี๋ยวต้องเอามาทำมายองเนสก่อนนะครับ ครบยังเนี่ย สอง ทำเกินแล้วดิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ ทำมายองเนสสี่กระปุกนะครับ แล้วก็เอาไข่เค็มเนี่ยมาทำเป็นไข่เยี่ยวม้า สี่ฟอง สบายๆเลยครับ ไม่รีบอยู่แล้ว ใส่เข้าไปสอง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง นี่ นี่ แล้วก็เสร็จนะครับ เอาไปเป็นสี่ฟอง ครบสี่ฟองแล้วก็เอาไปถวายนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับ Coral Island นะครับ ใน อี พี ที่สิบสี่ นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มาขึ้นแรง S ไปด้วยกันครับผม สวัสดีครับ